สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่อง YouTube ดูดวงกับอาจารย์พิสิษฐ์นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีสิงห์ เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เอาละครับมาดูซิว่า เดือนนี้ดาวที่โคจรจะ ส่งผลหรือมีอิทธิพลต่อเรือนภพของท่านอย่างไรนะครับ ก็ ในเดือนนี้นะครับ ดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพระอาทิตย์ โคจรเข้าไปอยู่ในราศีมีน ซึ่งเป็นภพ มรณะ แล้วก็จะ เคลื่อนย้ายราศีในวันที่ สิบสี่ เมษายนมาอยู่ยังราศีเมษ อันนี้ทำมุมดีเลยนะครับ พอย้ายมาปุ๊บเนี่ย ก็จะทำมุมตรีโกณกับลัคนาเกิดท่าน และได้ตำแหน่งอุดด้วยนะครับ ได้ตำแหน่งอุด ยกเว้นว่าเดินไปนะครับ เดินไปจนถึงว่า องศาที่เขา ได้ในตำแหน่งของเขาเองนะครับ ก็คือ สิบ องศาในราศีเมษก็จะเป็นมหาอุด ก็จะมีพลังแรงในในช่วงนั้นนะครับ ก็ ดาวพฤหัส ย้ายมาเล็งท่านเมื่อตอน สิ้นเดือนมีนา ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา ดังนั้น ดาวเขาเรียกว่าดาว สุภเคราะห์ นะครับ เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่นะฮะ เป็นหัวหน้าดาวสุภเคราะห์มาเล็งท่านนะครับ ก็มาดูซิว่าจะส่งผลกันอย่างไรนะครับ คิดว่าน่าจะดีกว่าตอนที่ดาวใหญ่อยู่ในภพอรินะครับ แต่คุณภาพของ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยที่เป็น ปัสสาวะเกณฑ์เนี่ย ก็คือคือจะเป็น มีราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีสิงห์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาดขายกับดาวพฤหัส ดังนั้นการส่งผลก็จะ ไม่ได้ให้กำลัง มากเท่ากับชาวชาว ที่อยู่ในเกณฑ์อื่นๆนะครับ และ จะดูว่าดาวดาวประจำตัวท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอยู่ในภพมรณะ ดังนั้นอาจจะมีอุปสรรคบ้าง อุปสรรคในการทำงานในการเดินทางหรือจะต้องมีความเหน็ดเหนื่อยเป็นพิเศษ มีปัญหาที่ท่านต้องให้แก้ไขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้องานเอง หรือปัญหาจาก สภาพแวดล้อมนะครับ ท่านที่ทั้งทำงานในประจำในออฟฟิศหรือไม่ก็ ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ แต่หลังจากสงกรานต์ไปแล้วดูมันปลอดโปร่งโล่งสบาย และมันโดดเด่นมากเลยนะครับ ดาวได้ตำแหน่งอุดนะครับ ส่ง ทำมุมดีมาอย่างท่านจะ ได้รับการ ส่งเสริมช่วยเหลือ จาก ก็เรียกว่าผู้มีอำนาจมากกว่าท่านนะครับ ก็ คิดว่าเดือนนี้น่าจะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีประกอบกับดาวพระพฤหัสเนี่ย ย้ายเข้ามา แต่พระพฤหัสเนี่ยจะไม่ส่งผลเร็วนะครับ และจะไม่ส่งผลเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเนื่องจากว่า เข้าไปอยู่ในเรือนของพระราหู และไปอยู่ใน สถิรราศี คือราศีที่มีสภาพนิ่งๆก็จะทำงานช้านะครับอะไรที่มันจะส่งผลมันจะช้ามากช้าแบบไม่ค่อยรู้ตัว หรืออะไรที่มันจะ เป็นเรื่องเสียหายมันก็จะช้ามากนะครับนะครับ ดังนั้นแล้ว ดาวพระพฤหัสเนี่ยมันจะมีอาการที่ค่อยๆ ถ้ามันทำ อิทธิพลในทางที่บวกเนี่ยก็จะค่อยๆดีจนกระทั่งท่านแทบจะไม่รู้สึกอะไรมันจะค่อยๆทีละสเต็ปช้ามากนะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหามันก็จะมีปัญหาที่มัน ซึมซึมอยู่นานๆนะครับนั่นครับ และในเดือนนี้ดาวท่านทำมุมดีหลายดวงนะครับ ดาวพอหลังจาก ครึ่งเดือนหลังไปแล้วดาวพระพุธ ในเรือนการเงินของท่านเนี่ยนะครับจากภพมรณะก็ย้ายมาอยู่ในราศีเมษ ในวันที่สิบเอ็ดเมษายนดาวพระศุกร์ก็จรย้ายมาอยู่ ในราศีเมษ นะครับ ทั้งอาทิตย์ทั้งพุธทั้งศุกร์รวมทั้งมฤตยูที่อยู่รวมกันอยู่นั้น ก็ทำมุมให้คุณกับท่านนะครับเพราะว่าพระอาทิตย์เข้าไปเนี่ยก็จะไปเติมพลังของดาวต่างๆยกเว้นว่าดาว มฤตยูของท่านเนี่ย ให้ผลเกณฑ์ค่อนข้างจะร้ายในเรือนกำเนิดของท่านซึ่ง ดาวที่ให้คุณจริงๆก็จะมีดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นการ ให้พลังกับดาวที่อยู่ใน รับแสงถึงนะครับ ยกเว้นว่าองศาเท่ากันทับปุ๊บก็คือดับนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของโหราศาสตร์แหละ บางคนไม่มีวิชาโหราศาสตร์ก็จะไม่เข้าใจว่าดาวดับมันเป็นอย่างไรนะครับแต่พระอาทิตย์โคจรอยู่แล้วราศีแล้ว องศาแล้วประมาณสามวันก็ขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ดาวที่ โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อย ดูดูจากประสบการณ์แล้วไม่ค่อยให้ผลไปในทางบวกคือดาวมฤตยูนี่แหละนะครับค่อนข้างที่จะทำลายล้างเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะนะครับ และดาวพระอังคาร นะครับ ดาวพระอังคารซึ่งอยู่ในภพกัมมะ ก็อาจจะทำให้งานของท่านเนี่ยครั้งที่แล้วที่ทำอยู่เนี่ยมันอาจจะมีการ ได้ครึ่งเสียครึ่ง นะครับเพราะไปเจอกับดาวพระราหูเดี๋ยวค่อนข้างที่จะมีความขัดแย้งมีสภาวะ และเขากำลังจะย้ายเข้ามาอยู่ยังราศีเมถุนซึ่งเป็นภพลาภะ แล้วส่งกำลังถึงท่านด้วยนะครับท่านก็จะได้รับพลังจากดาวพระอังคารนะครับ ดาวอังคารของท่านเดิมเนี่ยนะครับ ก็อยู่เป็นเจ้าเรือนของ ราศีเมษซึ่งมาเป็นสุภะ นะครับ เป็นความมั่นคงของท่านกับภพพันธุนะครับ ก็ งานการของท่านเนี่ย ท่านจะมี พลังหรือมี มีสิ่งที่เข้ามาส่งเสริมของท่านหรือจะมีพลังภายนอกก็ได้นะครับผู้มีอำนาจอาจจะส่งผลมาให้ รวมกระทั่ง ครอบครัว ก็จะมีการช่วยเหลือส่งเสริมในทางที่ดีได้ดังนั้น ถ้าหากว่าในเดือนนี้ งานสะดุดติดขัดอย่างไรท่านรอเวลานิดนึงหลังสงกรานต์ไปปรึกษาผู้บังคับบัญชาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจ หรือคนในครอบครัว นะครับญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง ก็จะคลี่คลายของท่านได้ดีนะครับรวมทั้งการเงินในครึ่งเดือนหลัง ก็จะดีขึ้น นะครับเพราะว่าเข้ามาในภพสุภะ การเงินจะเริ่มสะดวกขึ้น ท่านที่ติดติดขัดขัดก็จะเริ่มคล่องตัวขึ้นท่านที่สมบูรณ์พูนสุขอยู่แล้ว ก็จะมี เขาเรียกว่ามีแต่รายรับรายจ่าย ลดลงมันจะเริ่มมีความสะสมมากขึ้นเพราะภพสุภะมันแปลว่าความสมบูรณ์ในชีวิตนะครับ ส่วนดาวพระเสาร์ที่อยู่ใน ภพอริ นะครับ ก็ต้องระมัดระวัง นะครับระมัดระวังอะไรภพอริอันนี้หมายถึงอุปสรรคต่างๆหรือคนที่ไม่ค่อยชอบท่าน หรือปัญหาเดิมๆบางคนอาจจะมีเรื่อง ที่มันนานมาแล้วแล้วมันโผล่ขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวหรือบางคนร้าย หนักอาจจะเป็นคดีความโผล่ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับไม่ไปทำอะไรไว้ตั้งแต่นานเนหรือไม่ก็ไม่ได้ทำเองอาจจะไป สัมพันธ์กับใครไว้แล้ว มันเกิดปัญหามาอาจจะสัมพันธ์กับเพื่อนเก่า หรือว่าคู่ค้าเก่าๆอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับหรือบางคนไม่ได้มี ความ เกี่ยวพันกับเรื่องพวกนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องกระดูกต่างๆนะครับโครงสร้างต่างๆของร่างกายกระดูกกล้ามเนื้ออะไรทั้งหมดนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เอาละครับเออเรื่องความรักลืมไปอีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องความรักนะครับ เรื่องความรักของท่านเนี่ย ท่านที่มีคู่อยู่ดีๆแล้วเนี่ยก็จะมีความสุขสมบูรณ์นะครับและตัวท่านเนี่ยอาจจะต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลคู่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงานการเงินทางด้านความคิดสติปัญญากำลังใจแล้วแต่นะครับ ส่วนที่ ท่านที่ ยังโสดๆเนี่ยท่านอาจจะมีความเข้มข้นมากขึ้น หรือท่านที่คบกันอาจจะมีกิจกรรม ที่ต้องทำกันมากขึ้นไปมาหาสู่ด้วยกันคือใช้ชีวิตใกล้ชิดกันมากขึ้นหรือบางคนอาจจะเข้าสู่โหมดของการที่จะอยากจะแต่งงานหรืออยากจะมีลูกมีเต้าเอาด้วยซ้ำไปนะครับก็ ถือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้อยู่ เรียกว่าสภาพดวงอิทธิพลของดวงดาวส่งผล กับดวงชะตาของท่านไปในทางที่ดีนะครับ ก็ ดูดวงรู้ไว้ไม่เสียประโยชน์ ผมคิดว่า จาก ประสบการณ์การดูดวงเนี่ย มันก็เป็นการบอกเหตุในอนาคตได้ว่า เออพรุ่งนี้แนวโน้มมันจะดีหรือมันจะร้าย อะไรอย่างไรนะครับ พอที่จะเป็นเอ่อเหมือนกับไฟฉายส่องทาง ถ้าหากว่าเราเดินไปมันที่มืดๆอาจจะไม่ค่อยมีไฟฉายส่องทางไปแต่แต่เราเลือกเดินเองแต่ดวงมันก็จะฟ้องนะบางคนมีไฟฉายแล้วแต่เดินทางผิดก็มีเยอะเลยนะครับ ดวงมันจะบอกเช่นนั้นว่า เอ่อพอเห็นอะไรแต่บางคนไม่ดูดวงก็ เดินดำเนินชีวิตไปตามวิถีของตัวเองซึ่ง มันจะฟ้องได้ด้วยว่า คนเราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา นะครับแต่ดวงนั้นมันจะบอกให้คุณจะเกิดอุบัติเหตุนะให้คุณจะตกงานนะคุณจะล้มละลายนะเออคุณจะ เลิกกับแฟนเนี่ยมันจะพอมองพอดูดวงมันจะตรวจได้นะครับเอาละครับชาวลัคนาราศีสิงห์ ก็ ขอให้ท่านโชคดีนะครับซึ่งดาว ในเดือนนี้ส่งมาในเรื่องการงานและการเงินของท่านก็ ตั้งสติ ขยันหมั่นเพียรบริหารจัดการกันไปนะครับ รู้ไว้ ล่วงหน้าก็ดีนะครับแต่ถ้าท่านท่านจะทำไม่ทำอันนี้เรื่องของท่านนะครับ ครับแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ